ในหนังสือพุทธศาสนสุวัณณภูมิปกรณ์มีเรื่องราวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์บังเอิญที่เรื่องราวนี้เกี่ยวข้องกับวัดโสมนัสวิหารแล้วก็บังเอิญเหลือเกินที่หลวงปู่อ่ำธรรมทัตโตท่านก็อยู่ที่วัดโสมนัสวิหารแห่งนี้เช่นเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3กับเจ้าจอมมารดาบางมีพระราชธิดาพระนามพระองค์เจ้าหญิงวิลาสต่อมาได้สถาปนาเป็นกรมหมื่นกรมขุนอัปสรสุดาเทพและมีพระราชโอรสพระนามว่าพระองค์เจ้าลัคนานุคุณทั้งสองพระองค์ทรงเป็นพระปิยราชธิดาพระปิยราชโอรสพระนามเมื่อรวมกันแล้วจะทรงพระสิริวิราชลักษณ์ พระองค์เจ้าลัคนานุคุณทรงเสกสมรสกับหม่อมงิ้วมีพระราชธิดาพระองค์เดียวคือหม่อมเจ้าโสมนัส หม่อมเจ้าหญิงโสมนัสพระธิดาพระองค์เจ้าพระลัคนานุคุณพระราชสมภพเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2377 เมื่อพระชนมายุได้เพียง 6 เดือนพระบิดาก็สิ้นพระชนต้องทรงกำพร้าตั้งแต่มีพระชนมายุไม่เต็มขวบ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระอัยกา จึงโปรดเกล้าให้รับพระเจ้าหลานเธอเข้ามาอุปถัมภ์ในพระบรมมหาราชวังโดยโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าวิไลศรีพระมาตุจฉาหรือป้าเป็นผู้อภิบาล เมื่อหม่อมเจ้าหญิงโสมนัสพระชนมายุได้ 12 พรรษาเรื่องโศกเศร้าก็เกิดขึ้นอีกเมื่อพระองค์เจ้าวิไลศรีผู้เป็นป้าก็สิ้นพระชนไปอีกแต่ในขณะที่มีเรื่องร้ายนั้นก็มีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันประการแรกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ทรงพระเมตตาพระเจ้าหลานเธอยิ่งขึ้นทรงสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเสมอพระราชธิดาเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีและให้ตั้งการพิธีโสกันอย่างพิธีของเจ้าฟ้า พระราชพิธีโสกันเป็นพระราชพิธีที่สำคัญในประเทศสยามซึ่งก็คือพิธีหลวงของพิธีโกนจุกโดยมีไว้เฉพาะเชื้อพระวงศ์ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไปเท่านั้นส่วนเจ้านายชั้นรองรองลงมาเรียกว่าเกษากันซึ่งจะต่างกันที่การแต่งองค์ทรงเครื่องตลอดจนพิธีแห่บางอย่างอาจเพิ่มลดตามลำดับพระเกียรติยศของเจ้านายพระองค์นั้นๆสำหรับภาพถ่ายภาพนี้เป็นพระราชพิธีโสกันของเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ในปีคริสตศักราช 1866 เรื่องที่ดีอย่างที่สองก็คือหม่อมเจ้าโสมนัสยังได้รับพระราชทานพระสุพรรณบัตรเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดี และการที่พระองค์เจ้าวิไลศรีสิ้นพระชนไป พระองค์ไม่มีทายาทผู้รับมรดกนอกเสียจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีเพียงผู้เดียวและเนื่องจากได้รับพระมรดกมาเป็นจำนวนมากในปีพุทธศักราช 2389 จึงทรงโปรดให้สร้างวัดเทพธิดารามพระราชทานพระปิยราชธิดาพระองค์เจ้าวิลาสกรมขุนอัปสรสุดาเทพและทรงโปรดให้สร้างวัดราชนัดดารามพระราชทานพระปิยราชนัดดาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าพระบรมฉายาลักษณ์ทรงศีลหรือพระชีไทยถ้าไม่มีพระธรรมรงค์แล้วจะเห็นเหมือนพระภิกษุเพราะพระองค์ทรงดำรงพระภิกษุวชิรญาณมหาเถระ 27 ปีได้ทรงศึกษาพระพุทธศาสนาภาษามคธสันสกฤตอังกฤษละตินแตกฉานได้แปลธรรมวินัยมาเป็นคำไทย เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตในวันที่ 2 เมษายน ปีพุทธศักราช 2394 พระราชวงศ์และเสนาบดีมีมติเห็นชอบให้ถวายราชสมบัติแก่พระภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎวชิรญาณเถระและพระองค์ทรงลาผนวดเมื่อวันที่ 6 เมษายนซึ่งตรงกับวันจักรีและทรงรับการบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาของปีนั้นและทรงได้รับการเฉลิมพระปรมาภิไธยโดยย่อว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายแพทย์สมิธมันคอม แพทย์หลวงในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้นำข้อมูลจากหนังสือที่ชื่อว่า The Illness and Death of Queen โสมนัสวัฒนาวดีจากห้องสมุดสมาคมมิชชันนารีกรุงลอนดอนมากล่าวไว้ตอนหนึ่งมีใจความว่าครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎเถลิงถวัลย์ราชสมบัติสืบแทนพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนขุนนางต่างเห็นพ้องต้องกันว่านับแต่นี้ต่อไปพระองค์เจ้าโสมนัสจะต้องทรงอยู่โดยปราศจากผู้คุ้มครองจึงทรงพระเมตตาและสมควรที่จะสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันข้อเสนอดังกล่าวได้รับความเห็นชอบเป็นเอกฉันท์เนื่องจากทุกฝ่ายต่างก็ทราบดีว่าพระเจ้าอยู่หัวองค์ใหม่เพิ่งลาสิกขาหลังจากที่ทรงใช้ชีวิตอยู่ในเพศบรรพชิตนานถึง 27 ปีและยังไม่ได้ทรงสถาปนาสตรีคนใดขึ้นเป็นพระมเหสีโดยถูกต้องตามกฎหมายเพื่อจะได้มีรัชทายาทไว้สืบทอดราชบัลลังก์ในภายภาคหน้าพระราชพิธีสถาปนาดังกล่าวนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 2 มกราคม ปีพุทธศักราช 2395 ขณะพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีพระชนมายุ 18 พรรษาและพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุ 48 พรรษา นับจากวาระที่ทรงดำรงพระยศเป็นพระอัครมเหสี พระองค์ทรงได้รับการถวายพระเกียรติอันสูงส่ง ทั้งโดยส่วนพระองค์และราชการแผ่นดินจากพสกนิกรชาวสยามทั้งมวล แต่ทว่าเพียงชั่วระยะเวลา 6 เดือน หลังจากที่พระองค์ทรงตั้งครรภ์ทรงมีพระอาการประชวรซึ่งแต่แรกทั้งแพทย์หลวงและแพทย์ชาวต่างประเทศต่างก็ลงความเห็นว่าเป็นพระอาการที่มีผลมาจากการตั้งครรภ์เช่นเบื่ออาหารอาเจียนซึ่งสามารถรักษาให้หายได้ พระอาการประชวรนั้นกำเริบขึ้นตามลำดับมีความรุนแรงมากขึ้นจนกระทั่งวันที่ 21 สิงหาคมเวลา 1 นาฬิกาสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีจึงทรงมีพระประสูติการพระราชโอรสโดยปลอดภัย พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนขุนนางทั้งหลายได้มาประชุมพร้อมกันที่จะรับเสด็จรัชทายาทองค์ใหม่ มีการจัดพระอู่ทองถวายพร้อมด้วยเครื่องศัสตราวุธสมุดดินสอและอื่นๆตามแบบแผนพระราชประเพณี พระราชโอรสทรงมีพระพรานามัยที่อ่อนแอมากทรงมีพระชนชีพอยู่ได้เพียง3 ชั่วโมงก็สิ้นพระชนลงเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนั้นเอง เจ้าพนักงานได้มาอัญเชิญพระกุมารออกไปเงียบๆปล่อยให้พระมารดาทรงเข้าพระทัยว่าพระรถยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ในคืนเดียวกันนั้นเองพระอาการประชวรของสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีก็กลับทรุดลงอีก พระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ได้ประชุมปรึกษาหารือร่วมกับแพทย์ชาวสยามหลายคน เห็นควรเรียกตัวหมอบัตเลแพทย์ชาวอเมริกันเข้ามาถวายการรักษา ภายใต้การถวายการดูแลรักษาของหมอบัตเลพระอาการไข้ตลอดจนคลื่นไส้อาเจียนจึงพอทุเลาลงบ้างจนกระทั่งวันที่ 28 สิงหาคมสมเด็จพระราชินีทรงทราบข่าวการสิ้นพระชนม์ของพระโอรสนับจากนั้นเป็นต้นมาพระอาการเริ่มทรุดหนักลงเรื่อยๆทรงปนเหลืองและทรงมีอาการไข้แทรกด้วย วันที่ 11 กันยายนพระบาททั้งสองข้างเริ่มบวมและยังปรากฏพระอาการอื่นๆที่สร้างความวิตกกังวลแก่พระสหายตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์เป็นอันมากจึงได้มีการประชุมตกลงกันว่าจะเรียกแพทย์ชาวสยามกลับมาถวายการรักษาอีกครั้ง หลังจากที่พระองค์กลับมาอยู่ในความดูแลของแพทย์ชาวสยามอีกครั้งอาการยิ่งทรุดหนักลงไปอีก จนถึงกับไม่มีแพทย์สยามคนใดกล้าที่จะถวายการรักษาอีกต่อไปในช่วงนั้นเองหมอบรัดเลย์จึงถูกเรียกตัวกลับมารักษาอีกครั้งและนับแต่หมอบรัดเลย์กลับมาถวายการรักษาอีกครั้งพระอาการดูจะทุเลาลงบ้างเล็กน้อยแต่เนื่องจากพระองค์ยังทรงอาเจียนอยู่อย่างต่อเนื่องพระวรกายจึงอ่อนแอลงเมื่อพระอาการเริ่มไม่เป็นที่ไว้วางพระทัยพระวรกายตลอดจนพระพักตร์เริ่มเหลืองจึงได้มีการประกาศให้รางวัลเป็นเงินหลายชั่งแก่ผู้ที่สามารถรักษาสมเด็จพระราชินีให้หายจากพระโรคได้ จากนั้นได้มีข้าราชสำนักเก่าแก่ผู้หนึ่งได้ขอเข้ามาตรวจดูพระอาการและวินิจฉัยว่าเป็นเพราะมิได้ทรงอยู่ไฟและขอพระราชทานพระบรมชานุญาตเป็นผู้ถวายการรักษา เรื่องราวเกี่ยวกับพระอาการประชวรของสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้เนื่องจากมีเอกสารบางหน้าขาดหายไป สำหรับเอกสารหน้าสุดท้ายที่เหลืออยู่มีข้อความปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอาลัยในสมเด็จพระอัครมเหสีเป็นอย่างยิ่งจึงโปรดให้สร้างวัดพระราชทานเป็นอนุสรณ์คือวัดโสมนัสวิหารโดยใช้ทุนทรัพย์จากมรดกของพระนาง จากข้อมูลที่เกิดขึ้นนี้มีปรากฏอยู่ในพงศาวดารอยู่เพียงสามบรรทัดความว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าโสมนัสทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่3ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประสูติภายหลังบรมราชาภิเษกแล้วเจ้าฟ้าพระองค์นี้สิ้นพระชนม์ตั้งแต่วันประสูติซึ่งถ้าหากยังทรงพระชนชีพอยู่ก็จะส่งผลให้สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ทรงหมดโอกาสที่จะเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดิน หลวงปู่อ่ำท่านได้กล่าวอธิบายความเกี่ยวกับพระสัมพุทธโสมนัสวัฒนนาถบรมพิตรพระพุทธประธานในพระวิหารวัดโสมนัสวิหารเป็นฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงถ่ายแบบพระรูปลักษณะสถาบกเป็นพระพุทธรูปแบบอมรรัตนโกสินทร์ไม่มีพระจอมเมาลีได้ถวายพระนามเรียกเมื่อปีพุทธศักราช 2519 คราวแรกไม่มีสมัญญาภิไธยจึงถวายสำหรับจะเรียกท่านถูกและทำเป็นเสมภาสปรมาภิไธยด้วย หลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นต่อมาที่หลวงปู่อ่ำได้นำมาถ่ายทอดคือรูปสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีทรงพระเครื่องต้นเท่าเจ้าฟ้าในพระราชพิธีโสกันต์ปีพุทธศักราช 2389 รูปนี้ทำในแผ่นกระเบื้องดินเผาได้จากพระเจดีย์วัดราชนัดดารามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างพระราชทานแด่พระปิยราชนัดดาจึงทรงพระราชทานนามเป็นที่ระลึกในตอนนั้นทรงพระสิริลักษณะสารพางโปร่งบาง เช่นพระรูปนี้และรูปนี้ด้านหลังมีลายหนังสือว่าโสมนัส หลวงปู่อ่ำท่านได้เขียนเล่าไว้ว่าณวันมาฆปุณณมีอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2519 มีมาฆบูชา กลางวันเวลา 14.00 น.ได้นั่งฟังพระธรรมเทศนาพร้อมกับมองดูพระสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีเสด็จปรากฏอธิสมานรูปกายพระอิริยาบถพระเพียบบนพระแท่นทิพยอาสน์ณอัพโภกาศหน้าพระสัมพุทธเจ้าประทานต่ำลงมาแค่ฐานสุดพระสบายและพระฉลองพระองค์เขียวใบไม้แก่พระสบายมีลายดอกพิกันกลีบทองสำหรับพิกันต้นดอกใหญ่กลีบละเอียดยาวกว่าพิกุลพระสบายรองในเหลืองทองพระฉลองทรงไหมลายทอด้วยทองวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันประสูติได้ทรงสีวันพุธจากนั้นไม่ทรงพระเครื่องประดับอื่น จึงเอาใจทูลถามทรงตอบเป็นสำนึกว่า มาฟังเทศเครื่องแต่งตัวมีอยู่อย่างนี้ รู้ว่านั่งคิดถึงอยู่จึงให้เห็นเฉพาะในคราวที่มีท้องได้5 เดือนก่อนป่วย จึงสมบูรณ์อย่างนี้ หลวงปู่อ่ำได้ขยายความคำพูดที่ว่าจึงสมบูรณ์อย่างนี้หมายถึงอธิสมานรูปกายที่มาแสดงให้เห็นนั้นพระนางทรงอวบพระองค์ผิดธรรมดานารีซึ่งมีวัยเสมอพระนางขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมให้เข้าใจดังนี้ อธิสมานรูปกายสำหรับผู้ที่มีบุญนั้นภายหลังจากที่ท่านเสียชีวิตแล้วเราจะได้เห็นท่านในรูปแบบที่มีความสุขไม่ใช่เป็นรูปร่างในขณะที่ท่านเสียชีวิตจากตัวอย่างที่เคยพบมาคนแก่อายุประมาณ90เมื่อเวลาที่ท่านมาปรากฏให้เห็นอายุของท่านจะอยู่ประมาณ60เท่านั้นจนบางครั้งอาจจำกันแทบไม่ได้ หลวงปู่อ่ำเล่าต่อไปว่าสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีทรงพระราชทานให้ได้กลิ่นมะลิสดและคนกลิ่นขมิ้นสด มีพระราชดำรัสทิพย์ว่าพวกสาวพนักงานพระสุคนเอาอาบให้แช่ทุกวันผิวจึงเหลืองทองและมีกลิ่นมะลิขมิ้นอย่างนี้ หลวงปู่อ่ำกล่าวว่าพระทิพยกายพระนางเจ้าทรงพระวันชวีเหลืองอ่อนผ่องใสคล้ายมีแสงและเลืองเหลืองอ่อนจึงเห็นได้ชัดเจนไม่มีความสลัว หลวงปู่อ่ำท่านกล่าวว่าในการสร้างลายเส้นเป็นส่วนทิพยกายตลอดนั้น คราวแรกนึกถึงพระวินัย ครั้นได้ทบทวนแล้วเป็นทิพยกายหรือผีฟ้า ทั้งหมดก็เป็นเพียงลายเส้นเท่านั้น ซึ่งปรากฏขึ้นแบบทิพยกาย อีกทั้งพระสิริลักษณะสมบูรณ์พระวรกายได้ทรงถ่ายสถาบกขึ้น เป็นพระสัมพุทธรูปแล้ว จึงขึ้นเป็นพระพุทธมารดาตามพระพุทธภาษิตว่า พุทโธมาตาปิตาธัมโม พระพุทธเป็นมารดา พระธรรมเป็นบิดา ทั้งสมเด็จพระนางเจ้าได้ทรงผจญทุกข์ทรมานกระทั่งเสด็จสวรรคต และให้มีวัดโสมนัสวิหารนี้ จึงควรปรากฏเพื่อเป็นที่รู้จักแก่ลูกหลานที่เกิดมาในภายหลัง จึงได้สร้างลายเส้นเป็นส่วนทิพยกายตลอด ในขณะที่หลวงปู่อ่ำกำลังสร้างลายเส้นอยู่นั้น ทรงปรากฏพระพักตร์สดชื่นและลื่นเรือง อันยืนยันบุญญาภิสังขาร สัตทินรีโลกียธรรม ทิพยสมบัติตลอด ดังนั้นพระอธิสมานรูปสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี เจ้าของพระนามวัดโสมนัสนี้ เสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2395 จึงมีพระสิริลักษณะสมบูรณ์ ดังภาพลายเส้นที่หลวงปู่อ่ำได้ถ่ายทอดไว้นี้ ส่วนภาพเขียนสีนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นภายหลังจากที่หลวงปู่อ่ำได้ถ่ายทอดเรื่องราวไว้แล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ